ข้างหน้านี่ครับคือฝูง Zombi ที่ไม่รู้ว่าจะเยอะมาจากไหนนะฮะเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นี่ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เราจะทำการลงไปลุยกับเขาอย่างรวดเร็วนะฉะนั้นเราจะกำจัดตัวอันตรายก่อนตัวนี้นะฮะตัวอ้วกตัวนี้นะครับเราต้อง <coughs> ไม่ตาย reload ปั๊บ ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นเฮ้ย เรียบร้อยยังไม่ตายต้องอีกนัดหนึ่งจำได้สามนัด เฮ้ยมันเล็งลงไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหอ้วกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอใจเย็นนะเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าจะเก่งขนาดนี้ เฮ้ยมัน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 มาว่ะมันรู้สึกว่ากำลังจะหาทางขึ้นมาใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะแป๊บนึงนะหาทางลงแป๊บ มันมาหาเราข้างล่างวะไม่ใช่ไม่มีหรอกไม่เข้ามาหรอก อย่างรวดเร็วบอกเลย อืม อยู่ไหน ฮัลโหลโมโตะ นี่ไงเล่าปาบอุ้ยเวละ เวละจังหวะนี้ มาเลย ขอเยอะๆขอเยอะๆ ไปไปไป อืมอัด อัด อัดอัดอัด เอออัด อัดอัดประตูมันแข็งโว้ยเฮ้ยกระสุนหมดชิบหายแล้วนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ มันต้องอย่างนี้ครับถึงจะสมกับเป็นการ ล้างเผ่าพันธุ์ Zombi ยังไงล่ะหมดยังโอ้โหมีดักหน้าป๊อปอืมอืมอืมหมดยังวะอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกห้ามห้ามตลบหลังนะเว้ย หมด เคลียร์ เคลียร์นะจ๊ะโหสุดยอดครับ ไม่ได้ทำแบบนี้มานานแล้ว ย่องตีย่องตีนี่แหมมันรู้สึกไม่ค่อยทันใจนะฮะเราต้องแบบว่ามีการ adapt วิธีการหายไปไหนแล้ววะ ถึงว่ากระสุน เอ เค เอ เค เราหมดเหลืออยู่กี่นัดสิบสามนัดมั้งถ้าจำไม่ผิด โอเค ฮัลโหลนาย ตายหรือยังปาบรูทไม่มีของด้วยในนี้มีไหม ในนี้ก็ไม่มีนะฮะ โอเคจาก part ที่แล้วเนี่ยเราต้องไป ไปหา fuel เชื้อเพลิงนะครับที่ เรียกว่า ใครสักคนหนึ่งนั่นแหละ ที่ไอ้เปปเปอร์มันแนะนำมานะฮะ ว่าไงน้อง อือหือติดคริด้วย มีอะไรเก็บไหมเนี่ย ในนี้ไม่เคยมีหรอกในถังเนี้ยอย่าหาซะให้ยาก เรียบร้อยหมดอย่างนี้มีเด็ดล้อยางอ้าว lockpick ซ้าย นี่ เรียบร้อย ทำอะไรครับ อยู่ในนี้เหรอ เอาแล้วเราทะลุ sorry no gas ไม่มีเชื้อเพลิง ยิงตรงนี้ไม่ใช่แก๊สเหรอ เฮ้ยมีทางอ้อมข้างหลังวะ อันนี้เข้าไม่ได้อันนี้ใช้คีย์การ์ดเวนแต่เราไม่มีคีย์การ์ดอีกแล้ว ให้เข้าประตูนี้นะฮะ โอเค มีกล้องอีกแล้วมันจะมีกล้องทุกที่เลยไงเนี่ย
Please, come in, come in.
เชิญเข้ามาเลย
You're safe here.
ในนี้ปลอดภัยครับ นี่คือปลอดภัยล่ะ เดี๋ยวเราทำไมถือปืนแบบนี้ตอบไม่ค่อยชอบพา มากลเลย
You bring news?
นายนำข่าวมาเห รอ
You've been gone so long.
นายหายไปนานเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเราเพิ่งรู้จักกัน
No, no.
ไม่
Don't cry.
อย่าร้องไห้
It's not your fault, son.
ไม่ใช่ความผิดลูกหรอกเดี๋ยวเดี๋ยว
Huh?
ลูกไหนวะ
Who are you? Where's my son?
แกเป็นใครลูกฉันอยู่ไหน
Dad?
อัด
Can you come up, please?
พ่อขึ้นมาข้างบนหน่อยได้ไหมครับ
I'm coming, child.
จะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ ลูก
I'm coming.
หลอนอะไรวะเนี่ยพ่อเนี่ย
Now, be a good boy.
ทีนี้เป็นเด็กดีนะ
Help your mother. Be quick.
ช่วยแม่เธอ ซะ
She needs those antibiotics.
เธอต้องการยาพวกนั้น
Uh, don't forget your key.
อย่าลืมขี้เหรอไม่ใช่อย่าลืมกุญแจล่ะ
You have nothing to fear.
แต่ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว เดี๋ยวมันหลอนอะไรของมันวะแล้วมีลูกลูกชายอยู่ข้างบน เดี๋ยวนะนี่คือให้เอากุญแจเหรอ Open Access Beacon Field ต้องเอา Medicine มาให้วิกรมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้มันเรียกเราว่าลูกเหรอ
Hold up. Where's the fuel?
เดี๋ยวนะ
Is he serious?
เขาบ้าหรือเปล่า
Fuel for antibiotics?
เอายามาแลกเชื้อเพลิงเหรอ
Christ, he's sending you to die.
เวน เขาจะส่งนายไปตายนะเนี่ย ไม่สนแล้วจังหวะนี้เราจำเป็นต้องใช้ฟิลไม่ใช่เหรอ ฮาเพปเปอร์ ต้องช่วยเขานะครับ โดยการเอา ยา antibiotic ไปทางไหนวะ นี้ได้ไหม โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ทางนี้อ่าจัดไป อุ้ยต้องเข้ามาโอ้มืดอีกแล้วอ่ะ ไม่เอาได้ไหมอ่ะ ต้องผิดไปแล้วค่ะทางทะลุไปยัง สถานที่ใหม่ครับ สวัสดี ได้รู้ว่าเราเจออะไร Beacon Field มาแล้วครับอันนี้ก็เป็นฉากเดิมๆนะในการที่จะทะลุข้าม map มามันก็ map นี้ประจำเลยแล้วก็มีบันไดขึ้นไป ตรงนี้ที่เราจะกลัว jump scare ตลอดนี่คงไม่ต้องกลัวอะไรแล้วข้างหน้ามีหนึ่งตัวครับ ไม่ใช่หนึ่งน่าจะสองอีกา
Yeah, that nursery doesn't look like an ominous death trap at all, does it?
สถาน ที่เลี้ยงเด็กนั่น มันดูไม่เหมือนกับดักเลยใช่ไหม
It's not too late just to storm the petrol station, you know.
มันยังไม่ สายเกินไปนะถ้านายจะบุกปั๊มน้ำมันนั่นซะเลย
Fair enough, then. It's your funeral.
ไม่เป็นไร ถ้างั้นที่นี่แหละโลงศพของนายโหแล้วถ้าจะแช่งกันขนาดนี้ ใจเย็นนะ เรายังไม่ตายเพปเปอร์ นี่อะไรอุ๊ย map เหรอ พระเจ้าจอร์จการเจอ map ตั้งแต่ต้นนี่มันคือดีคือผ่อนคลายมากๆทางนี้ครับ มันมีทางเข้าเอาประตูนี้ก็มีเอ้ยนี่มันเอาตกลงมาแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่มัน safe house โอ้โห เสียใจเลย บอกเลยเสียใจมากๆแต่นั่นมีตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย น่าจะตัวเดียว อ้วกมาเลย อ้วกมาเลย ปาบเขาให้ ปาบ แบม ล้ม finish ปาบเอา finish สิครับ finish รออะไรครับ อืม ยังอีก อืม ทำไมไม่มีให้ finish ทำไมทำไมนี่ไง นึกว่าจะไม่ให้ finish ซะแล้วเอาของมานะกระสุนไรเฟิลครับ จะเก็บดีไหมเนี่ย โอเคลองดู เผื่อหลังๆต้องใช้ snipe นะฮะอุ้ยหนึ่งตัวละจ้ะ ไม่ใช่หนึ่งแล้วสองอุ้ยนั่นอะไรอ่ะ อ๋อนึกว่ามีอะไรติดอยู่ในตัวซอมบี้ นึกว่าระเบิด ว่าจะโดนหลอกซะแล้ว finish มา come on อย่าตีให้หมวกหลุด เอาอ้อมทำไมเนี่ยโอ้โหพิยดา พิยดาโอ้ยยดาเออโอ้โห มันเป็นไปได้จังได มีตัวตนปะเนี่ยฮะมีตัวตนหรือเปล่า ตีพลาดเฉยเลย อืมล้มไปเอาไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวหาย อืมมองไม่ค่อยเห็นอืมล้มยัง เอามันไปไหนอะ โหต้องมาล่อมาตีไกลๆซะแล้วนี่แน่ นี่แน่ ล้มเร็ว เฮ้ยอย่าจุ่มเข้าไปในดินดี เอา มันจุ่มไปในนี้มันตีไม่ได้ มันหลบโคนเนี่ย เอา ตียังไงตายหรือยังตายแล้ว โอ้ รูทของโอ้โหนึกว่ารูทไม่ได้เอา flare มา เออ โดนดอกหนึ่งเลยครับมี อะไรให้กินไหมไม่มีด้วย ไม่เป็นไร เราเอาสดๆอย่างนี้นี่แหละ ในนี้มี ตู้อะไรด้วยไหมเนี่ย use key card อีกแล้ว again อันนี้เป็นน้ำเหรอ แล้วฝนตกน้ำท่วมอะไรอย่างงี้ปะ มีของอะไรบ้าง Animal Meat Animal Meat Empty เฮ้ย Firing Upgrade Speed ไป อยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้โห เอาสลึกเชียร์ นี้เปิดไม่ได้นะฮะอันนี้เข้าได้มีอีกาสองสามตัว ซอมบี้หนึ่งตัว ใจเย็นอย่าร้อง อย่าร้อง อย่าร้อง อือหือ finish หมดยังตรงนี้แป้นบาสเหรออ๋อไม่ใช่ ตอนนี้เข้าไม่ได้นะฮะเราต้อง ไปทางนู้น โหนี่ดีนะที่มี map ไม่มี map นี่รู้เรื่องเลย มาแล้ว เหมือนบ้านใครสักคน มีสนามเด็กเล่นด้วยครับ เฮ้ยทางนี้มันอะไร เอามีรูด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ ทางลัด โอเค เอาละจ้า
Be careful in there.
ระวังตัว ด้วย
I saw them get overrun on the C C T V.
รู้สึกว่าที่ นั่นโดนบุกรุก เรียบร้อยแล้ว
The staff running inside with the kids.
พวกพี่เลี้ยงหนีไป ข้างในกับเด็ก
I didn't see anyone leave.
แล้วก็ไม่เห็นใครออกมาเลย ปาด ต้องมีซอมบี้เด็กแน่นอนเลยในนี้ ใช่ไหม โอ้โห แล้วดูเพลง เพลงแบบนี้ ขนลุกแล้วบอกเลย ขนลุกแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ ใจเย็นนะ โอ้ยจะมา horror อะไรตอนนี้เนี่ย เสียงเด็กอ่ะ เสียงเด็กหลังประตูนี้ประตูนี้ล็อก เฮ้ย รู้ได้ โอ้เปิดไปเจอของเล่นเด็กนี่ทำไงเนี่ย แล้ว
Remember, it's the medicine you're here for.
จำไว้ว่ามาเพื่อหายาอย่าง เดียว
Nothing else. Get it and get out.
พอได้แล้วรีบออกมาซะ อ่า ไปเอาของแล้วออกมานะครับ โอ้ยรอยเลือดอะเฮ้ย เหมือนมีใคร เฮ้ย อย่านะ อย่า อึ๊บ ฮัลโหล อุ้ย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  เสียงอะไรอ่ะ ไม่เอานะ ขอเปิดประตูนี้แป๊บหนึ่ง เพื่อความปลอดภัย ใช้เป็นทางหนีได้ เนี่ยแหละ โอเค เปิดไว้ด้วยครับ ขามา ขาออกมาจะได้แบบว่า ไม่มีหรอกมั้ง ซอมบี้ผีเนี่ย เอ้ย โอ้ย อย่า โอ้โห อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อืม เอา นึกว่าโหด ตีทีเดียวตาย โอ้ย ซอมบี้เด็ก มีไหมเนี่ย ไม่เอาอ่ะ กลัวมากๆตอนนี้ครับ สุดๆ นี่ไงโห มีรูปเด็กด้วย รู้ได้ไหม ไม่มีของอะไรเลยในนี้ จะงกไปไหนเนี่ย ตุ๊กตาหมีด้วยครับ นี่ก็รูดได้ ไม่มีอีกแหละ นี่ก็รูดได้ ไม่มีอีกแหละ คือพอกดรูดปุ๊บเนี่ย มันมองจ้องหน้าตู้อย่างเดียว ไม่ได้เข้าไปค้นนี่มันจะเจออะไรไหมฮะ เวนเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาบ มาละจ้า ทำไมเลือดเยอะจังเลย ตกใจนะเนี่ย ข้างล่างมีข้างบนมีครับ ข้างบนไม่น่าเป็น ที่ medicine โห ทำไมมันมีแต่ซอมบี้ผู้ใหญ่วะ หรือ ว่าโต๊ะโต๊ะ
Keep an eye out for the first aid boxes.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
That's where they'll keep the medicine.
หากล่องปฐมพยาบาลดีๆ เก็บยาไว้ในนั้น medicine เสียงอะไรอ่ะ อุ๊ย โอ้โห อ้อม อืม ยืด ไหน medic medic โอ้ชั้นบนไม่มีแน่เลยว่ะ อ้าว นี่ทางออกมาด้านล่าง โอ้โห อันนี้ก็เป็น อ้าว เฮ้ย เราเข้าไปไม่ได้อีกแล้ว เอาออกมาแล้วเข้าไม่ได้เหรอเนี่ย มันคืออะไร เอา ให้ออกมาทำไมวะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ดีที่เราเปิดประตูตรงนี้แล้ว ไม่ต้องไปแบบว่า ลอดช่องเข้าตู้อีกแล้วครับ เสียเวลาชีวิตไหมเนี่ย ฮะ ศพหายไปไหนวะ เหมือนศพมันหายไป ข้างบนที่เราไม่ไปแล้วฮะ มันไม่ใช่ที่ที่เราควรจะไป อุ๊ย มีเสียงด้วย อุ๊ย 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 ใจเย็นนะ เดี๋ยว เดี๋ยว หาของแป๊บนึง ไม่มีของ โอ้โห ใส่หมวกด้วยอ่ะ ใจเย็นๆ อืม อีกที เข้ามาเลย เอามันติดมุมหน่อย ปาบ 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 finish ศพหายแล้ว มาอยู่อะไรข้างหลังเนี่ย ที่อยู่ข้างหน้าเลย มอลโทฟ โอเคครับ อุ๊ย มีคนอยู่ข้างในด้วยอ่ะ ฝั่งนี้ก็ล็อก มันจะพังมาทีหลังแน่เลยว่ะ ใช่ไหมเนี่ย โห กลัวมากจังหวะนี้ โหย ห้องน้ำเด็ก เปิดได้อีกต่างหาก หนึ่ง สอง สาม อุ้ย อุ้ย อะไร เดี๋ยว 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 อะไรอ่ะ โอ้โห ปิดประตูเลย เฮ้ย มันหายตัวได้เหรอเมื่อกี้ เดี๋ยว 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 ไม่มีอ่ะ เอ้า หายไปไหนแล้วอ่ะ ถือปืนเลยจังหวะนี้ ถือปืนเลย มันอยู่ตรงนี้ครับ มันวินวอล์กอ่ะ ปิดไฟก่อน ใจเย็นนะ หนึ่งตัวตรงนี้ ใช่หรือไม่ ไหนแล้ววะ ใช้อินฟราเรดเหรอ ไม่มีอ่ะ ไม่เจออยู่ไหนวะ มันภาพหลอน โอ้ยตกใจหมดเลย อุ้ยหนู โอ้โห เดี๋ยวนะ มี item ในนี้เหรอ วิคีการ์ดว่ะ สุดยอด เนี่ยแหละ เฮ้ย แล้วเรา barricade ตรงนี้ไปแล้วอะ ในนั้นหนูใช่ไหมบอกที ขอของหน่อยนะ ไม่มีด้วย ให้คีย์การ์ดมาแล้ว ฮัลโหล ไม่เอาตัวเมื่อกี้นะ มันหายตัวมัน wind walk อะ มันไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอะ แล้วตรงนี้ นี่ไงเจอแล้ว ปาบ medicine เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยว โอ๊ยอ้า โอ้ โอ้ my god ลุกเร็ว ลุก ลุก อืม สุดยอดนั่นแหละ ต้องออกแล้ว ออกทางไหนล่ะทีนี้ ตกมาแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ งง หลง เฮ้ย มีท่อตรงนี้ กับตรงนี้ประตูอะ นี่มันไปได้อะ ทางไหนก่อนเดีย สแกนแป๊บนึง ข้างในมีอะไรปะ นั่นเป็นประตูเปิดหมดเลย อันนั้นทางออก แต่ในนี้มันมีอะไรอะ ด้วยความ อุ๊ย ขนมวะ ขอบคุณมาก มีทางอ้อมครับ ฮัลโหลโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อะไร อ่ะเอ้า
I'm losing you.
losing you เดี๋ยวเดี๋ยวแผนที่พัง แผนที่พังแล้วเพปเปอร์อยู่กับเราก่อนเพปเปอร์ไม่ไหวแล้ว เพปเปอร์อย่าเพิ่งทิ้งเราไป ทางออกอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยใช้ตัวสแกนก็ไม่ได้ใช้อะไรก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ครับเฮ้ยไฟก็จะดับเดี๋ยวนะเฮ้ยไฟอย่าดับแบบนี้ไม่เอาไม่ดี เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าช่องนี้แล้วกัน ไม่รู้ถูกหรือเปล่า ไปเร็วไปเร็วอุ้ยรูซ้ายนี่มีอุ้ยอะไรอ่ะโห flare สุดยอด ฮัลโหลสวัสดีครับ อุ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ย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 เดี๋ยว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 มาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยดิไม่ไม่ยั้งบอกเลยอุ้ยเดี๋ยวเอ้า เฮ้ยมันหายตัวได้ เวลา ทางไหนทางนี้เหรอไปเร็วไปเร็วปิดประตูปิดประตูนั่นแหละกูไปแล้ว อย่าเข้ามา อย่า อย่า เอาที่เดิมมาเนี่ย ชิบหายละ อุ้ยมันมาแล้ว ทางไหนโอ้ยอย่าเข้ามานี่อ้อโอ้โหมันหายตัวได้ เฮ้ยไม่ตลกแล้วแบบนี้ ไม่ตลกแล้ว บอกเลย ทางไหนวะ เดี๋ยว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 ทางนี้หรือเปล่าเปิดเปิดไม่ได้ มีคนมามี Zombi มา อย่าเข้ามาอย่า เออ ถอยไปเออ โอ้โหมันหายตัวได้นี่หรือเปล่าคีย์การ์ดเอาชิบหายละต้องใส่ ยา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  เออ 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 ตายสักทีดิวะ โอ้ย ทางไหนเนี่ย รูนี้หรือเปล่าอ่ะ ไม่น่าใช่ว่ะ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว หาตัวมันกัน เข้ามาเลยเออ เออ อ้า เอาตายแล้วเหรอ โอ้
Ah, there you are.
โอ้โหนี่บอสเหรอเนี่ ย
Right, that was definitely not the store.
นั่นเจอตัวนายแล้ว
Take a closer look for me.
โอ้ต้องฆ่ามันก่อนงั้นเหรอ โอ้โหทำขนาดนี้ หลอนเลยไอประตูนี้มันต้องใช้ไอ รหัสอะมีรหัสป่ะแถวนี้ นี่ไง ห้า มีห้าตรงนี้ มีตรงไหนอีก หก หกห้า ตรงนั้นมีไหม โอ้อะไรอะ มันคืออะไรอะ โอ้ย ตกใจ สี่หกห้า สี่หกห้าอะไรอะ สี่หกห้าอะไร ขออีกอันหนึ่งได้ไหม สี่หกห้าอะไรก็ไม่รู้ครับ หรือว่าอีกตัวหนึ่งต้องเดาเอา สี่หกห้าหนึ่ง สี่หกห้าสอง สี่หกห้าสาม สี่หกห้าสี่ เฮ้ย ถูกอ่ะ <laughs> ขอของหน่อย เอาแบบเจ๋งๆเลยนะ อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย inventory full เอา flare ทิ้งไปสักอันหนึ่งครับ ก็ขนมนี่กินเลย โอเค อ๋อ สดชื่นขึ้นมาทันที ปืนนี้เอสเอ็ม
A U M P forty-five, if I'm not mistaken.
จีนะเนี่ย ยู เอ็ม พีสี่ห้า ไม่ผิดแน่ สุดยอด นี่อะไรครับ ซี โฟร์ ด้วย โอ้โห ไม่เข้ามานี่เสียใจแย่เลยนะ อุ๊ย ไฟ power upgrade ว่ะ โอเค เรามีปืนนี่ค่อนข้างจะเยอะและเลือกใช้ไม่ถูกนะเนี่ย บ้าเอ้ย เราก็หาทางออกตั้งนาน มันต้องฆ่าก่อนก็ไม่บอก นี่ก็ดิ้นรนจ้ะ โอเค ขึ้นไปตรงนี้น่าจะเจอทางออกแล้วมั้ง บอสนี่น่ากลัวมากตัวเมื่อกี้ครับ แบบ อื้อหือ นึกว่ามันหายตัวได้ นี่อะไรเนี่ย shotgun ammo โอเค ปีนไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โห อันนี้ไม่ได้ บอกเลย อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงก่อน เฮ้ย ลุกด้วย ลุกทำไม กระสุนก็ใกล้หมดแล้วด้วยว่ะ med kit เข้ามาในนี้นี่รู้สึกว่าได้ของจำเป็นต่อชีวิต โอ้
Do you read me?
โหใจใจ
Time to go.
ได้เวลาไปแล้ว
I saw a horde moving towards the nursery.
พวกซอมบี้ มันโหมกระหน่ำมา
They're breaching the door as I speak.
แล้ว โอ้ชิบหายละ อัด อัด finish เออมีอีกเหรอ โอ้โห ไม่ต้องแย่งกันนะจ๊ะ เอามา มีไหมเนี่ย อุ้ยหมดแล้วว่ะ เดี๋ยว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 ไปแล้วล่ะ จังหวะนี้ ไม่ใช่ทางนี้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผิดทาง ทางนี้โว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหลบไปเลย หลบไปเลย หลบไป อืมอัด ไปแล้วจ้า ปิดประตูด้วย ปิดให้ไม่ต้องห่วง ออกทางนี้ จำได้ทางออกเนี่ย มันเป็นทางที่ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย ข้างบนนี้มันออกได้นี่หว่า ไม่มีทางอะตรงนี้ แน่นอน โอ้ จัดไป เออ ชีวิต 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 เออ เจ้าจอร์ด นี่มันอะไรกันเว้ยถ้าไม่เจอ เออว่ะ ถ้าไม่เจอทางออกข้างบนนี่ โดนดักตรงนั้นนี่แย่เลยเนี่ย โอ้ เป็นเรื่องดีมากที่เราขึ้นไปเจอก่อน เออ ก็ไหวจริงนะเนี่ย เอาทางนี้มีคีย์การ์ดด้วยว่ะโอเคครับ ปาบเขาให้ล็อกมันล็อกอะไรบ้าเอ้ย
Door's locked.
สแกน
Damn it. I'll try and open it from here.
เดี๋ยวพยายามเปิดให้รอแป๊บ หนึ่งโอเคได้ครับ
Give me a minute. Look sharp, soldier.
เฮ้ย
Infected incoming.
เอา coming มาจากไหนแล้ว มาเลย ไปไป หมดยังตัวเดียวเหรอ ไม่น่าใช่ตัวเดียวเร็วๆรีบเปิดเร็วเพปเปอร์ ยื้อไม่ได้นานนะ เนี่ย
I'm on it.
เออเออ ไปยังไปยัง เร็วๆเร็วๆ ไม่ไหวแล้ว เออ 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 finish ย่า โอ้โหวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
I'm working as fast as I can.
เฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็ว
You're the one who said yes to
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอออะอะไรเนี่ยใจเย็นใจเย็นเย็น
that bright idea, remember?
ใครมันอ้วกใส่วะเนี่ยโอ้โหเจอตัวละคนอ้วก อ่ะ แย่แล้ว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 วันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้เลยอุ้ยโหมีอ้วกอีกตัวหนึ่ง
Hold on, I'm almost done.
เวละ เร็ว เร็ว
Don't give up on me now.
เร็วเร็ว อ่ะ อ๋อโดนอ้วก อ่ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็ว โอ้โหวิ่งจนเหนื่อยแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
Right, the door's open. Move.
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว ถอยไป โอ้โอ้ ปีนตรงนี้ไม่ได้เหรอต้องอ้อมโอเคจำได้มีคนอ้อมมาก่อนหน้านี้อ่าจัดไป โอ้โหจะตายเอาโอ้โอ้อย่าอย่าพึ่ง ไปเร็ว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  วิ่งหน่อยปิดประตู โอ้โห ชีวิต โอ้ ปิด โอ้ โอ้ตายตายตาย ตาย เออหายใจไม่ออกนะจุดจุดนี้เปิดเลย อ่า take shortcut ก่อนที่จะ take shortcut เราขอ take medicine ก่อนนะโอเคครับเดี๋ยวต้องกลับมา ขึ้นตรงนี้ ทำได้เลย ทางที่ นี่ครับ โอเค กลับทางเก่านะจ๊ะ ไปหาลุงคนนั้นครับเอายา ไป trade เอาเชื้อเพลิงมานะครับ อุ้ยจะไปตกใจโอ้โหจะเสียงดังทำไมเนี่ย
Hello?
ฮัลโหล
Can anyone hear me?
มีใครได้ยินไหม
Please help us.
ช่วยพวกเราที
There are three of us here in Saint George's Church on Brig Lane.
พวกเรามีกันอยู่ สามคน อยู่ในโบสถ์เซนต์จอร์จ
We ha- we have food, water,
เรามีอาหารมี น้ำ
even some guns, but, but we're trapped.
ปืนก็มีนะ
We
แต่เราติดกับดัก
please, if there are any police out there or anyone who can help,
ถ้ามี ตำรวจ หรือใครอยู่ข้างนอกช่วย ด้วย
please help us.
ช่วยเราด้วย
Please.
please
Oh, that sounds like a trap if ever I heard one.
เสียงเหมือนล่อไปติดกับเลย นะ
It's rough round Saint George's way.
แต่ไปที่โบสถ์นั่นเป็นเรื่องยาก
I'd be surprised if that church has got a single pane of glass left by now, let alone a secure hoard of food and guns.
มาก ฉันจะ เซอร์ไพรส์มากถ้าเกิดโบสถ์นั่นมันเหลือหน้าต่างแค่บาน เดียว อย่าเข้าไปยุ่งกับมันเลยนะ จริงเหรอ มีคนร้องขอให้ช่วย ถ้าตูเป็นสไปเดอร์แมนตูคงไปแล้วนะ แต่ตอนนี้เราไม่ใช่ โอเค เอายาไปให้ ลุง ตูมาแล้ว โอ้โห กว่าจะได้ยาเนี่ยนะ บอกเลย อุ๊ย อุ๊ย ชิบหายละ เรารู้สึกว่าลุงไม่น่าจะ เอ่อ อยากได้ยาแล้วล่ะใช่ไหม โอ้โห อย่าบอกนะกินลูกตัวเองนั่นน่ะ Please kill me ฆ่าฉันที ย่า kill me โอ้โห นัด เดียวจอด
Nasty business, and no mistake.
นะขยะแขยง ชิบ
But don't forget to take that fuel.
แต่อย่าลืมเอาเชื้อเพลิง มาล่ะ
You've earned it.
ได้เลย
Knowing Vikram,
ถ้าเป็นวิค รัม
the petrol will be stashed somewhere secure.
น้ำมันต้องเก็บเป็นที่ที่ปลอดภัยแน่ เลย
You'll have to get past whatever security he's put in place.
นายต้องผ่านระบบ security ไปเอาน้ำมันมาให้ได้ โอ้กินลูกตัวเอง อืม ขอฆ่าลูกได้ไหม เฮ้ยวิครัมมันมี shotgun อยู่ มันถือ shotgun ไม่ใช่เหรอวะ ตอนมา เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ท่า ท่านี้ โอ้ลำมวยจีน สะพานโค้ง สุดยอดเป็นท่าที่ นี่ไง แพดอัปเกรด เรียบร้อยครับ ใช้สแกน เอ่อ ตัวฟิล ไหนนี่ตรงนี้เหรอ แฮก เรียบร้อย ปาบ นี่ไงได้แล้ว โอ้โห
Nice work. Now hurry back.
nice work
That generator's running on fumes.
โอเค ต้องรีบกลับไปนะ โอเค นี่น่าจะกลับไปเติมเชื้อเพลิง เติมในห้องน้ำเหมือนเดิม หวังว่าจะไม่มี Zombi โอเค เรียบร้อย วู้สว่างแล้วจ้า โอเค รู้สึกว่าภารกิจต่อไปต้องไป save the girl นะครับ The Girl ที่ว่านี่อยู่ที่เซนต์จอร์จที่โบสถ์เซนต์จอร์จนะครับ ตามที่วิทยุเมื่อกี้นี้มันรายงานเข้ามา โอเค ไงก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะว่าจะช่วยเหลือเด็กผู้หญิงได้หรือเปล่านะสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะ ซี จี เดย์เจอปืนกับผมฝันดีครับ